คนที่ขอมีโลกสองใบนะคะ ส่วนใหญ่นั้นเท่าที่ครูสังเกตดูนะคะ จากที่ภรรยามาเล่าแล้วก็ซักอาการเนี่ยนะคะ มักจะเป็นคนที่มีคุณภาพต่ำ คุณภาพจิตใจ คุณภาพสิ่งแวดล้อมในวัยเด็กของเขาเป็นคนขาดรัก แล้วก็มักที่จะมีครอบครัวที่แตกร้าวแตกแยกมาก่อน เช่นว่าพ่อเอง พ่อของคนคนนี้เองเนี่ยนะคะ ก็นอกใจแม่นะคะ พ่อก็เจ้าชู้ ขาดความรับผิดชอบ เห็นไหมว่าเชื้อมาตั้งแต่นั้นเลยนะคะพ่อเขามีความรับผิดชอบต่ำ ตัวเขาแทนที่เขาจะเรียนรู้ แล้วก็รู้สึกซึมซับถึงความเจ็บปวด เห็นความเจ็บปวดของแม่ของตัวเองนะ แทนที่จะปฏิญาณตนว่าโอ้ฉันเติบโต ฉันเป็นเด็กที่เติบโตมากับครอบครัวแบบนี้ ฉันเห็นแม่มีความทุกข์ ฉันมีความทุกข์ ถ้าฉันโตขึ้นเป็นสามีใครสักคน ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นกับผู้หญิงคนอื่น ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นกับใคร ฉันไม่อยากให้ ปรากฏว่า ความเป็นจริงแล้วกับผู้ชายเหล่านั้นกลับดำเนินรอยตามพ่อของตัวเองนะคะ เนื่องจากว่า อาจจะได้เจเนติกความรับผิดชอบต่ำ หรือว่าไม่ได้ถูกปลูกฝังเรื่องของความรับผิดชอบ นึกภาพออกไหม ไม่รู้ผิดชอบชั่วดีนะคะ ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งนะคะ เกิดจากความว่างเปล่าข้างในนะคะ หมายความว่า พอเขาเกิดมาในครอบครัวที่ขาดรัก เขาจึงต้องการความรัก ซึ่งต้องการความรักมากกว่าคนทั่วไป เอ็กซ์ตร้า คือแค่ภรรยาหลวงรักไม่พอ เขาต้องการภรรยามาเพิ่ม และส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแบบนี้ แต่ว่าคนที่เป็นแบบนี้คือคนที่เห็นแก่ตัว ต้องการความสุขส่วนตัวมากกว่าคนอื่น คนอื่นเขามีเมียคนเดียวก็มีความสุขแล้ว แต่ตัวเองต้องมี2คน โดยไม่รู้ว่าตัวเองนั้นเอาเมียและลูกมาวาง แล้วเอาฟืนสุม แล้วจุดไฟเผาเมียและลูกเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ตัวเองเพียงคนเดียวนะคะ ตรงเนี้ย ส่วนหนึ่งเนี่ยมันน่าสลดหดหู่ใจมาก แต่ครูมานั่งสังเกตแล้วครูก็เก็บสถิตินะคะ ของคนที่นอกใจเมีย คนที่ต้องการมี2บ้านเนี่ยนะคะ มักจะพบว่า ในสมองเขาในความคิดห้วงความคิดของเขาเนี่ยนะคะ เป็นคนที่คุณภาพต่ำ หมายความว่า เขาไม่มีเป้าหมายในชีวิตที่สำคัญพอที่จะไปโฟกัส พูดง่ายๆเหมือนเขา ไม่มีอะไรทำ มักจะเป็นคนที่จริงๆแล้วเขารู้สึกเฟลข้างใน เช่นอะไรบ้าง ชื่อหลังจากที่โควิด-19 นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดวิกฤตขึ้นทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจที่ตกลงเนี่ย ผู้ชายเวลาเครียด นะคะ มักจะ นอกใจเวลานั้นแหละ ไม่เหมือนกับอะไรอะ เวลาเครียดบางคนเครียดแล้วสูบบุหรี่ บางคนเครียดแล้วกินเหล้า บางคนเครียดแล้วนอกใจเมีย เขา เอาความสุขที่อยู่ตรงหน้า นะมาเหมือนกับว่าเหมือนคนกินเหล้าอ่ะเอาความสุขตรงหน้าพอกินเหล้าแล้วเมาเฮฮาปาร์ตี้พอส่างปั๊บก็กลับมาทุกข์เหมือนเดิม นะเสียค่าเหล้าค่ากับแกล้มค่าอะไรไปเที่ยวเนี่ยกลับมาทุกข์เหมือนเดิมเพราะว่าคนเหล่านี้มีคุณภาพความคิดต่ำ ไม่รู้วิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะ เหมือนที่อะไรนะที่ตอนนั้นมีโฆษณานานแล้วตอนครูเด็กๆสาวๆตอนนั้นสาวๆตอนนั้น จนเครียดกินเหล้าจนเครียดกินเหล้าจนเครียดกินเหล้ามันวนอย่างเงี้ยจนแล้วก็เครียดแล้วก็กินเหล้ากินเหล้าแล้วก็จนแล้วก็เครียดแล้วก็กินเหล้าวนอยู่อย่างนี้ถูกไหมคะเช่นกันค่ะนะ เศรษฐกิจตกลำบากลำบากเครียดมีเมียน้อยจนเครียดมีเมียน้อยจนเครียดมีเมียน้อยทำไมเวลาจน หาเงินได้ไม่เหมือนเดิมก็เลยเครียดก็เลยไปมีเมียน้อยพอไปมีเมียน้อยก็จนอีกเพราะว่าต้องเอาเงินไปเปย์เมียน้อยไปหยิบยืมคนโน้นคนนี้เอาเงินไปเปย์เมียน้อยมันก็จนเครียดมีเมียน้อยจนเครียดมีเมียน้อยมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยมันเกิดจากคนคนหนึ่งที่ไม่มีความสามารถที่จะแก้ปัญหาความจนของตัวเองได้นึกภาพออกไหมอย่างเงี้ยเหมือนกันจนเครียดกินเหล้าจนเครียดกินเหล้าถ้าคนคนนั้นมีสติปัญญานะมีความคิดทำยังไงจะออกจากความจนตรงนั้นต่างหาก แล้วถ้าใครที่สามารถออกจากความจนได้เขาจะไม่มีเมียน้อย เคยสังเกตนะคนนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนไม่ว่าจะเจอวิกฤตเศรษฐกิจยังไงไม่ว่าเขาจะล้มเหลวยังไงล้มทั้งยืนยังไงนะถ้าสถาบันครอบครัวแข็งแรงนะเขาจะลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้ง จริงๆคนที่รักลูกรักเมียนะไม่ว่าเศรษฐกิจจะพังยังไงเขาจะลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้งเพราะเขามีลูกมีเมียเป็นเป้าหมายของเขาว่าฉันจะต้องทำให้ลูกเมียฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ภรรยาก็จะเป็นกำลังใจ คนที่นอกใจเมียบอกภรรยาเอาแต่ด่าก็คุณนอกใจเขาเขาถึงได้ด่าคุณไงคุณไปทำให้เขาเสียใจ ดังนั้นมันเกิดวงจรเนี่ยนะคุณนอกใจเมียด่าคุณเสียใจคุณล้มเหลวเมียด่าคุณนอกใจมันวนอยู่อย่างนี้นะคะดังนั้นเนี่ยจริงๆเราต้องใช้ความคิดนะคะในการออกจากปัญหาด้วยการที่ว่าคุณเอาปัญหามากางแล้วนั่งคุยอาจจะคุยกับตัวคุณเองหรือคุยกับภรรยาก็แล้วแต่ว่าโอเคปัญหาเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ค้าขายแย่ลงนะยอดขายตกลงนะค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นนะเราคุยกับลูกกับเมียว่าเอายังไงดีเช่นว่าเราลดมาตรฐานชีวิตลงมาช่วยกันสักนิดได้ไหมอย่างเช่นลูกเรียนนานาชาติเนี่ยค่าเทอมแบบเป็นแสนๆอาจจะลงเหลือแบบเป็นโรงเรียนแบบ น้อยลงมาหน่อยได้ไหมนะการกินอยู่ใช้จ่ายช่วยกันประหยัดได้ไหม แล้วก็ จับมือกันน่ะจับมือกันแล้วช่วยกันคิดซิว่าลูกมีความสามารถทางด้านนี้พ่อเนี่ยเป็นคน low tech พ่อไม่ทันเทคโนโลยีนะลูกเก่งเรื่อง โซเชียลมีเดียลองมาช่วยกันคิดซิว่าถ้าเราจะทำธุรกิจเราจะขยายธุรกิจเราจะทำการตลาดยังไงเราจะทำ ad ยังไงนะเราจะในลูกต้องมีไอเดียอะไรไหมนะคะ ถ้าจับมือกับครอบครัวคุยกับลูกกับเมียเนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถที่จะออกจากวิกฤตได้นะคะออกจากวิกฤตได้แล้วเขาจะรู้สึกข้างในเนี่ย ฟูหรือเต็มนะคะคนที่รู้สึกข้างในเต็มคนที่นับถือตัวเองคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถในการเผชิญกับปัญหาได้คนเหล่านี้มักไม่มีเมียน้อยจริงๆนะคะเขาจะโฟกัสกับปัญหาปัญหานั้น อย่างสมมติว่าติ๊งต่างว่าบางคนเขาเป็นทำธุรกิจนะคะมีคนเขาทำธุรกิจอสังหาแบบเป็นทำบ้านให้ขายใช่ไหมแล้วพอมาเจอเศรษฐกิจแบบเนี้ยนะมันขายไม่ค่อยได้นะแทนที่เขาจะเครียดแล้วไปมีเมียน้อยแล้วก็ปัญหาก็วนอยู่อย่างเงี้ยไม่ค่ะเขาก็มานั่งคุยกับภรรยา คุยกับภรรยาคุยกับลูกอ่ะ เศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะเรามานั่งคุยกันแล้วภรรยาก็เลยบอกว่าโอเคตอนนี้เศรษฐกิจสถานการณ์แบบนี้นะ บ้านเนี่ยนะมันขายยากเราลองมาทำธุรกิจนี้กันดูไหม ภรรยาก็บอกว่าเขารู้จักนะคะรู้จักกับ คนปลูกนะคะทุเรียน เรามาทำลงทุเรียนเรามาทำดีไหม ลูกเนี่ยก็บอกว่า เดี๋ยวแม่ทำเดี๋ยวช่วยเปิดเพจแล้วก็คุยกันว่าอาจจะไปลงทำสวนทุเรียนหรือว่าไปเอา คล้ายๆเฟอร์นิเจอร์นะคะเป็นเฟอร์นิเจอร์มือสองนะคะจากต่างประเทศมาขายเป็นพวกกับ เห็นเขาบอกว่ามันมีพวกกระเป๋านะพวกกระเป๋าหนังพวกอะไรเงี้ยนะคะสำหรับนักสะสมลูกก็บอกโอเคเดี๋ยวจะทำเพจทำอะไรให้เขาก็คุยกันแบบเนี้ยคนที่โฟกัสที่ปัญหาแล้วเดินหน้าไปที่ปัญหาเนี่ยเขาจับมือกันให้มั่นนะ ชีวิตจะรุ่งเรือง หลายคนฟื้นขึ้นมาเพราะว่าจับมือกัน จริงๆนะคะเห็นเยอะมากเลยอย่างเช่นร้านค้าเป็นร้านอาหารครอบครัวนึงเป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็พอเจอโควิด-19 ปั๊บเรียบร้อยนะโรงเรียนจีนหลายคนที่ทำร้านอาหารน่ะเพราะจริงๆแล้วต้นทุนในการทำร้านอาหารในการทำธุรกิจน่ะนอกจากจะเรื่องของวัตถุดิบแพงขึ้นอะไรขึ้นลูกจ้างแล้วเนี่ยค่าเช่าสถานที่นะคะเป็นต้นทุนที่สูงมากนะคะธุรกิจหลายๆธุรกิจอยู่ไม่ได้เพราะค่าเช่าไม่ใช่ขายสินค้าไม่ได้ไม่ใช่ไม่มีกำไรหรอกพอออกมาปั๊บแล้วมันเจอเหมือนบางคนบอกกับครูว่าเหมือนทำไปแล้วเลี้ยงเจ้าของสถานที่เลี้ยงเจ้าของตึกเลี้ยงเจ้าของอาคารเลี้ยงเจ้าของบ้านที่เช่าอะนะ บางคนก็เลยมาคุยกับลูกนะคุยกับเมียคุยกับลูกโอเคลูกมีความสามารถทางด้านนี้นะเขาเก่งเรื่องของการ ส่งลูกไปเรียนเรื่องการยิงแอดนะคะทำโฆษณาส่วนภรรยาก็ช่วยกันคิดไอเดียครอบครัวไหนที่จับมือกันแบบเนี้ย จะไม่มีเมียน้อย ถ้ามั่นคงแบบเนี้ยจะไม่มีเมียน้อยนะคะ ไม่รู้เมียน้อยจะเข้ามายังไงแล้วชีวิตเขาจะเจริญรุ่งเรืองสังเกตนะครูไม่ได้แช่งนะคะจริงๆมันเป็นเรื่องของ เขาเรียกนะเป็นเรื่องของกรรมที่มันเกิดกรรมที่เกิดจากการกระทำจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นคนที่นอกใจเมียเนี่ยส่วนใหญ่ มันจะยิ่งจนลงเรื่อยๆค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกอะแทนที่คุณจะคุยกับเมียคุยกับลูกหรือว่าคุยกับตัวเองอย่างน้อยก็คุยกับตัวเองว่าปัญหาที่เกิดขึ้น อย่างเงี้ยอย่างอันนี้เมื่อกี้เล่าข้ามไปคนที่เขาทำร้านอาหารน่ะเพราะเขารู้ว่ามันแย่เขาคุยกันกับลูกกับเมียนะว่าเมียนะคะเป็นคน นักเจรจาก็กดโทรศัพท์ไปถามคนนู้นคนนี้ว่าทำยังไงจะเอาสินค้าเอาร้านอาหารนะเข้าไปใน LINE MAN เข้าไปในพวกไอ้พวก แพลตฟอร์มต่างๆนะคะส่วนลูกก็ตกแต่งถ่ายภาพนะแบบเอาออกมาเสร็จปั๊บร้านเขารอดค่ะ ร้านเขารอดเพราะว่าเขาสามารถที่จะ ทำออนไลน์ทั้งคือแล้วพอรอดเสร็จปั๊บเนี่ยเขาย้ายจากร้านที่แบบทำเลใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ปิดร้านนั้นไปแล้วเป็นแบบไปเช่าตึกแถวเล็กๆแล้วก็พวก Grab พวกอะไรเงี้ยก็จะรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนก็จะมาซื้อนะคะก็อาจจะเป็นแบบ เป็นตึกเล็กๆเลยอยู่ในซอยลึกๆด้วยค่าเช่าก็ไม่แพงด้วยเพราะว่าเขาเปลี่ยนแพลตฟอร์มจากที่ร้านกลายเป็นว่า Delivery เน้น Delivery เห็นไหมว่าการจับมือเนี่ยกับลูกกับเมียเนี่ยนะคะ โฟกัสที่ปัญหาเขาจะแก้ปัญหาได้ตัดภาพมาที่ เสี่ยนะคะ ที่เขาทำธุรกิจอย่างหนึ่งแล้วมันแย่ลงใช่ไหมมันขายไม่ค่อยดีแทนที่เขาจะคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยจะทำยังไงกับสินค้าจะทำยังไงจะพัฒนาเพจจะพัฒนาเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นแพลตฟอร์มทางออนไลน์หรืออะไรเงี้ยไม่เขาเครียด เขาโทษเมียเขาว่าเนี่ยทำไมไม่รู้จักช่วยกันประหยัดโทษลูกช่วยโน่นโทษนี่ค่าใช้จ่ายเยอะแยะไปหมดเลยโอ๊ยแล้วรู้สึก ลูกก็จะเอาค่าโน่นค่านี่นะก็แน่นอนว่าคุณเลี้ยงเขาเหมือนคุณหนูอะแล้วก็เลี้ยงภรรยาเขาก็ ต้องทำหน้าที่รับผิดชอบเรื่องราวต่างๆในบ้านเขาก็หาโอ๊ยเมียเอาแต่ตังค์แล้วเนี่ยหาเงินไม่ทันเครียดเครียดทำไงไปหาเมียน้อยดีกว่าเพราะอะไรเพราะเมียน้อยเขาบอกว่าหนูไม่ได้ต้องการอะไรจากพี่หนูต้องการแค่ตัวพี่เฉยๆหนูไม่ได้หวังอะไรเลยหนูจะอยู่ในที่ของหนูได้ pattern แบบเนี้ยมาอีกแล้ว เขาก็เลยรู้สึกว่าเออเวลาเครียดจากเมียหลวงเครียดจากครอบครัวจริงๆอะเมียไม่ได้ทำอะไรหรอกเขามองว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่เขาแบกไว้บนหลังนี่คือสิ่งที่คนที่คิดไม่เป็นเขาคิดว่าครอบครัวคือภาระครอบครัวคือสิ่งที่ฉันแบกไว้บนหลัง เพราะฉะนั้นน่ะถ้าฉันเครียดเรื่องครอบครัวครอบครัวทำให้ฉันเหนื่อยฉันต้องหาเงินมาเลี้ยงแล้วก็ไม่พอแล้วเศรษฐกิจแบบเนี้ยสู้ฉันไปตัดช่องน้อยแต่พอตัวฉันทิ้งบ้านใหญ่ฉันไปมีเมียน้อยอยู่กับเมียน้อย2คนสบายๆไม่ต้องมารับผิดชอบใคร บางคนทำอย่างนั้นจริงๆนะแล้วมันก็ยิ่งทำให้ไม่เจริญเข้าไปอีกเพราะว่าอะไรคุณทิ้งครอบครัวคุณทิ้งความรับผิดชอบคุณรู้ไหมมีครอบครัวหนึ่งนะอันนี้ภรรยาบอกว่า บอกลูกนะให้ไปบอกอาจารย์ที่โรงเรียนบอกว่าขอผ่อนอะไรผ่อนผันน่ะผ่อนผันค่าเทอม ยังไม่จ่ายค่าเทอมขอผ่อนผันไปก่อนนะแต่ภรรยาเช็คได้จากเขาโอนเงินออกไปพาเมียน้อยนะคือเขาพาเมียน้อยไปดัดฟัน พาเมียน้อยไปฉีดโบท็อกซ์ ชีวิตมันจะเจริญได้ไงในเมื่อคุณเป็นอย่างเงี้ย ชีวิตจะเจริญได้ยังไง ค่าเทอมลูกยังไม่จ่าย ไปผ่อนผันทางโรงเรียนแต่พาเมียน้อยไปดัดฟันแล้วก็ไปฉีดโบท็อกซ์ ภรรยาเช็คได้จากไอ้การใช้บัตรเครดิตการใช้เงินของคุณแล้วก็มันไปปรากฏว่าคุณพาผู้หญิงคนนั้นไปทำโบท็อกซ์ หนึ่งที่แล้วก็ไปดัดฟัน ชีวิตมันจะดีขึ้นยังไงมันคุณหนีปัญหา หนีความทุกข์คุณคิดว่าลูกเมียเป็นภาระแล้วคุณก็คิดว่าเมียน้อยเป็นความสุข เหมือนคนที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะ คุณควรจะหันกลับมา face the fear สิ่งที่คุณกลัว คุณกลัวปัญหาว่าคุณไม่สามารถพาลูกพาเมียไป ผ่านภยันตรายได้ผ่านวิกฤตเศรษฐกิจได้คุณเลยหันหลังให้ลูกเมียแล้วไปเอาเมียเอาไปเอาใจเมียน้อยอย่างเงี้ย มันเหมือนคนที่โง่ซ้ำโง่ซ้อนน่ะนะทำธุรกิจก็เฟลอยู่แล้วคุณยังจะแก้ปัญหาไม่เป็นอีกนะคะการแก้ปัญหาให้ถูกต้องคุณต้องเห็นตัวปัญหาคุณต้องเขียนมาก่อนว่าปัญหาคืออะไรปัญหาคือคุณชักหน้าไม่ถึงหลังปัญหาคือเศรษฐกิจมันไม่ดีธุรกิจคุณแย่ลง นะคุณต้องเขียนแล้วคุณก็ต้องมาคิดว่าถ้าอย่างนั้นทำยังไงฉันถึงจะปรับธุรกิจว่าเป็นแพลตฟอร์มยังไงถ้าขายหน้าร้านไม่ได้เสียค่าเช่าเอาเข้าเปิดเพจได้ไหมเอาเข้าออนไลน์ได้ไหมลองไปติดต่อโน่นนี่นั่น คิด เอาเวลาที่ไปกกเมียน้อยพาเมียน้อยไปดัดฟันไปทำอะไรเนี่ยคิดมาคิดแล้วแก้ปัญหาให้ถูกต้อง นะพอถูกต้องเสร็จอะลูกเมียช่วยกันบางทีเมียเขาพร้อมจะช่วยถ้าคุณเป็นผู้นำที่ดีไม่ใช่ผู้นำที่ดีทิ้งทุกอย่างแล้วไปมีเมียน้อยมันเป็นอย่างนี้หลายหลายครอบครัวที่ครูเจอเนี่ยหลังโควิดผู้ชายมีเมียน้อยหลังโควิดเยอะมากๆเพราะคิดว่าอะไรป่ะไม่มีปัญญาจะแก้ปัญหา อย่างถูกวิธี ไม่กล้าเผชิญกับปัญหาพอเจอปัญหานะหลายคนเผชิญปัญหาไงกินเหล้า พอเผชิญปัญหาก็ไปกินเหล้าพอกินเหล้าเสร็จไปเจอไปผู้หญิงพอไปผู้หญิงเสร็จเอาไปหลงผู้หญิงผู้หญิงสวยแล้วก็ผู้หญิงทำให้มีความสุขผู้หญิงมาให้กำลังใจแล้วคุณก็บอกว่าโอ๊ยภรรยาหลวงพูดจาไม่เพราะเริ่มมาหาเรื่องติภรรยาหลวงแล้วก็ไปอยู่กับภรรยาน้อยแล้วคุณก็แก้ปัญหาแบบนี้แล้วมันก็กลายเป็น งูกินหางอย่างเงี้ย คุณจะไม่มีวันเจริญก้าวหน้าหรือฟื้นขึ้นมาได้เลยเพราะว่าอะไรวะเจอวิกฤตอยู่แล้วเจอวิกฤตเศรษฐกิจอยู่แล้วคือภาระทางบ้านอยู่แล้วยังต้องเนี่ยพาเขาไปพาเมียน้อยไปทำโน่นทำนี่ทำสวยทำอะไร ในขณะที่คุณบอกให้ลูกคุณไป ผัดผ่อนค่าเทอม นะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสลดใจมากๆปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้หนีดังนั้นครูถึงบอกได้เลยว่าผู้ชายนะที่นอกใจเมียส่วนใหญ่จะเป็นคนที่หนีปัญหา เป็นคนที่แก้ปัญหาไม่เป็น เรียกว่าเป็นคนที่มีระดับความคิดคุณภาพความคิดต่ำ นะเป็นคนที่ข้างในนั้นว่างเปล่า คิดไม่เป็น ไปคิดใหม่นะอยากให้ไปคิดใหม่ว่าเฮ้ยปัญหามันอยู่ตรงไหนเดินหน้าเข้าไปจดจ่อกับปัญหาอย่าวิ่งหนีไปหาความสุขข้างนอกถ้าคุณยังไม่ได้แก้ปัญหาตรงนี้เพราะงั้นคุณจะพังทั้งชีวิตนะคะก็ฝากไว้นะคะ สาวๆที่ต้องการปรึกษาแอดไลน์จองเวลามานะต้องการ move on จากความรู้สึกแย่ๆนะคะ จองเวลาครูมาได้ที่089แอดไลน์มานะคะ 089 7 4 5 6 1 1 1 ค่ะ